วันนี้เราทำสังขยาฟักทองนะครับทุกคน
ยึดโยน โยตะจูล
นี่เลย
โยวิ่งกันโอย
เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้ว
โยตุใจจู
พอสุกแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง
เรา480เนาะ โอ้ย
น่ากินไหมครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ เราจะพามาชิม สังขยาฟักทองที่ทำเองนะครับ นี่เลย ที่แรกก็ไม่คิดว่า จะสวยขนาดนี้นะครับทุกคน หน้าตาใช้ได้นะ รสชาติก็อร่อยครับ เพราะว่า ในนี้ครับจะใส่ใบเตยด้วย ฟักทอง1ลูกผมใช้ไข่ประมาณ5ฟองนะครับ ดูใน YouTube อะเขาบอกให้ใส่ไข่เป็ด เราไม่มีไข่เป็ดเราก็เลยใส่ไข่ไก่ด้วย ใส่ไข่ไก่หมดเลย ปกติเขาจะให้ใส่ไข่เป็ด2ไข่ไก่2ใช่ไหมครับ อันนี้ผมใส่ไข่ไก่5ฟอง อร่อยนะครับ แต่ฟักทองอ่ะมันไม่ค่อยมันเท่าไหร่ มาครับทุกคนมากินด้วยกัน หวาน ตัวนี้นะครับ จะไม่หวานมาก เพราะว่าเราไม่ได้ทำหวานมาก ใครที่ชอบหวานก็ ปรับตามใจชอบได้ ใส่น้ำตาลเยอะนิดนึง อันนี้ทำแบบง่ายๆนะครับ ก็คือจะมีไข่ มีน้ำกะทิ แล้วก็น้ำตาล แค่นี้เลยง่ายๆ บางคนก็ จะใส่ผงฟูลงไปด้วยนะ ใส่ ผงฟูในไข่ หวานมัน ถือว่าโอเคนะ สำหรับ แบบไม่ได้ทำนานแล้วทุกคน พอดีอยู่ว่างๆ ฟักทองนี่ได้มาจากชัยภูมิ ก็เลยลองมาทำดู แต่ก็ขายได้นะ คนที่ซื้อไปเขาบอกอร่อยอ่ะ สีสวยนะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะ เพราะว่า ฝนดินเป็นช่วงๆ แล้วก็ฟ้าครึ้ม
โอ้ยไอโยโอหูตา
ใครอยากลองทำก็เปิดสูตรใน YouTube ได้เลยนะทุกคน อร่อย ใส่ใบเตยอ่ะมันจะช่วยดับกลิ่นไข่นะครับ หอม จานก็จะเป็นจานสังกะสี สมัยโบราณ แม่เขาชอบใช้ เขาบอกว่ามันไม่แตก อันนี้ เดี๋ยว ขอตัวไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบายครับ